สวัสดีค่ะ วันนี้กาวยาง SB กาวยางDD มาพร้อมกับคลิปวิดีโอใหม่ ที่จะมาบอกทุกเรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับกาวยางชนิดพ่น ไม่ว่าจะเป็นกาวยางชนิดพ่นคืออะไร ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการพ่นกาว วิธีใช้กาวยางชนิดพ่นแบบละเอียด และสุดท้าย กาวยางชนิดพ่นมีข้อดีอะไรบ้าง ถ้าใครสนใจจะใช้กาวยางชนิดพ่น บอกเลยค่ะว่าห้ามพลาดคลิปนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
กาวยางชนิดพ่นคืออะไร
กาวยางชนิดพ่น เป็นกาวสีเหลืองอ่อนที่มีส่วนผสมหลักทำจากยางสังเคราะห์ประเภทยางนีโอพรีน นำไปผสมกับเรซินและสารเติมแต่งต่างๆ กาวยางชนิดพ่น ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเอาไปพ่น กาวยางชนิดนี้เหลวกว่าชนิดทาเป็น10 เท่า จึงต้องใช้คู่กับกาพ่นกาว นิยมนำไปใช้ทำงานตกแต่งพวก built-in เฟอร์นิเจอร์ ตกแต่งรถยนต์ ไปจนถึงงานซ่อมแซมต่างๆ โดยเฉพาะงานที่เน้นความรวดเร็วในการทำงาน มีพื้นที่ขนาดใหญ่ รวมไปถึงงานแนวตั้งหรือว่าแนวดิ่งค่ะ
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการพ่นกาว
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการพ่นกาวมี 4 อย่างด้วยกัน 1. กาวยางชนิดพ่น 2. กาพ่นกาว 3. สายลม 4. ปั๊มลม
กาวยางชนิดพ่น ควรเลือกใช้กาวยางคุณภาพดี กาวยางDD ชนิดพ่นสามารถสร้างแรงยึดเกาะได้ดีเยี่ยมโดยการพ่นกาวเพียง1ชั้น มีการกระจายตัวของเนื้อกาวที่ดี และเมื่อกาวยางแห้งสนิทแล้ว สามารถทนต่อแรงดึงแรงฉีกได้เป็นอย่างดี กาวพ่นกาวควรใช้กาวพ่นสีชนิดกาบนที่มีขนาดรูจ่ายสีหรือรูพ่น 2 มิลลิเมตรขึ้นไป เพราะถ้ามีขนาดเล็กกว่านี้กาวจะไม่สามารถพ่นออกมาจากรูได้ สายลมที่ใช้ต่อระหว่างกาพ่นกาวกับปั๊มลม แนะนำให้ใช้สายใยสังเคราะห์แบบถักเพื่อความคงทนกับแรงลม สุดท้าย ปั๊มลมควรมีขนาดมอเตอร์1แรงม้าขึ้นไป และขนาดถังลมควรมีความจุถัง 50 ลิตรขึ้นไป แรงอัดลมที่ใช้ขณะพ่นกาว ควรใช้แรงอัด 7 บาร์ต่อ 100 ปอนด์ขึ้นไป เพื่อให้กาวพ่นออกมาเป็นละอองได้สม่ำเสมอ วิธีใช้กาวยางชนิดพ่น เริ่มจากทำความสะอาดผิววัสดุที่จะนำมาติดกันให้สะอาด ไม่มัน ไม่ชื้น จากนั้นให้ต่อกาพ่นกาวเข้ากับปั๊มลม แล้วเทกาวยางDD ชนิดพ่นลงในถ้วยกา โดยไม่ต้องผสมสารทำละลายอื่นๆเข้าไปเพิ่ม ตั้งหัวกาให้ขนานกับชิ้นงาน ห่างจากชิ้นงาน 15-20 เซนติเมตร แล้วค่อยๆพ่นกาวลงบนชิ้นงาน โดยให้เดินกาช้าๆ มือนิ่งๆ พ่นเป็นแนวเส้นตรง ไม่ต้องสะบัดข้อมือ กาวชนิดนี้ออกแบบมาให้ติดกับตัวมันเอง เราจึงต้องพ่นกาวลงบนวัสดุทั้งสองชิ้นที่จะนำมาติดกัน รอให้กาวยางแห้งสนิทบนวัสดุทั้งสองชิ้น สุดท้าย ประกบชิ้นงานเข้าด้วยกัน แล้วรีดอากาศออกให้หมดเริ่มจากตรงกลางชิ้นงานออกมาด้านนอก แค่นี้เราก็จะได้ชิ้นงานสวยๆแล้ว เมื่อพ่นกาวเสร็จแล้ว ให้เทกาวยางที่เหลือในกา ลงใส่บรรจุภัณฑ์แล้วปิดฝาให้แน่น เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเข้าไปในกาว จากนั้นให้เททินเนอร์หรือน้ำยาลบคราบกาวใส่กาแล้วพ่นออก เพื่อป้องกันไม่ให้กาวยางแห้งตัวปิดรูกาพ่น ซึ่งจะทำให้พ่นกาวไม่ออก กาวยางชนิดพ่นมีข้อดียังไง
กาวยางชนิดพ่นใช้ติดวัสดุได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นลามิเนต ไม้ หนัง ผ้า กระดาษแข็ง โลหะ ไม้ก๊อก หญ้าเทียม ยาง พลาสติก และวัสดุอื่นๆอีกค่ะ จุดเด่นของกาวยางชนิดพ่นเนี่ยก็มีเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็น
ใช้งานง่ายสุดๆ ผู้ใช้งานไม่ต้องมี skill หรือการฝึกฝนที่มากมาย ก็พ่นกาวได้อย่างคล่องแคล่ว กาวยางชนิดพ่นแห้งไวกว่ากาวยางชนิดทา ช่วยประหยัดเวลาทำงาน ด้วยละอองกาวที่พ่นออกมาอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ชิ้นงานแห้งพร้อมกันทั้งแผ่น ได้การยึดเกาะที่เรียบเนียนไม่พองนูน การพ่นกาวเหมาะมากกับการทำงานชิ้นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นงานหัวเตียง ตู้ขนาดใหญ่ หรืองานตกแต่งเวทีก็จะทำได้ไวกว่า เวลาพ่นกาว กาวจะไม่หยดย้อยเหมือนการทา ทำให้คนนิยมนำไปใช้กับงานแนวตั้งหรือแนวดิ่ง เช่น งานตกแต่งฝาผนัง งานตกแต่งภายในรถยนต์
และสุดท้ายนะคะ กาวยางชนิดพ่นช่วยประหยัดมากกว่าในระยะยาว โดยพื้นที่ 1 ตารางเมตร ใช้กาวยางชนิดพ่นเพียง 300-400 กรัมเท่านั้น